คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขสูตรคำนวณเลขวิ่งเข้าตลอดจากพี่อนุวัฒน์นะคะคุณพี่เจ้าของสูตรก็ชื่อพี่อนุวัฒน์นะคะท่านผู้ชมจากโคราชนะคะซึ่งคุณพี่ก็แบ่งปันมาทุกงวดนะคะท่านผู้ชมเลขวิ่งของคุณพี่จะเข้าตลอดนะคะไม่เคยหลุดนะคะ ซึ่งล่าสุดงวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขวิ่งบนนะคะ5กับ9นะคะ เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวจับคู่ก็เข้านะคะ90แต่ว่าจะผิดล็อกนะคะ90ออกล่างนะคะท่านผู้ชม90ออกล่างแต่ว่าคุณพี่จับคู่ให้2ตัวบนนะคะ90นะคะก็จะผิดล็อกนิดหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขวิ่งของคุณพี่ก็ยังคงเดินดีอยู่ตลอดนะคะ สำหรับ FC ท่านใดที่ชอบเลขวิ่งก็ห้ามพลาดนะคะสำหรับสูตรของคุณพี่อนุวัฒน์นะคะวันนี้ก็จะตามต่อให้นะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะโทรไปหาพี่อนุวัฒน์เจ้าของสูตรกันนะคะตามแอดมาเลยค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่อนุวัฒน์
ดีครับสวัสดี
อ๋อเสียงเบาจังเลยค่ะพี่ ได้ยินไหมคะพี่
ได้ยินได้ยิน
อ๋อค่ะ วันนี้ก็ไงบ้างคะงวดที่ผ่านมาโชคดีไหมคะพี่
พูดดังนะ ผมไม่ตัดเล่น
อ๋อค่ะก็เสียดายเนาะ90นะพี่บอกบนมันออกล่างเนาะพี่เนาะ
ครับชุดที่แล้วเห็นไหมชุดที่แล้วที่ผมส่งไปมีสามชุดก่อนนั่นน่ะชุดก่อนที่ว่า35ที่ผมไม่เอาอ่ะ3590เห็นไหม
อ๋อคุณพี่ก็เลยตัดออกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ผมตัดออก
โอ้ยเสียดายเนาะพี่
แต่ผมก็มาแทงอยู่แทง8 8 3 5
โอ้เกือบจะได้ซ้ำ
กับ 9 9
ค่ะพี่
ผมเล่น3แทง35 3ได้8 3 5 กับ9 9 0 แทงไม่เยอะหรอกตัว20
อ๋อ
บาทเอง
อ๋อแล้วไม่ได้ตัดเล่นบอกพี่
ไม่ได้ตัดเล่นครับผมเล่นแต่3ตัว4ชุดเอง
โอ้ยเสียดายเนาะ90กับ5335ค่ะพี่
ครับ
จ้า
แต่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ชุดนี้
เอาใหม่เนาะงวดนี้เนาะพี่เอาใหม่ค่ะงวดนี้ก็จะขอตามเหมือนเดิมค่ะพี่เพราะว่าเลขวิ่งก็เข้า5กับ9เนาะพี่เนาะ
เลข ครับครับ
เลขวิ่งยังเดินดีตลอดเนาะพี่
วิ่ง
<laughs> ค่ะ
เข้าครับครับวิ่งเข้า
ค่ะวันนี้
แล้วเลขชุดดับที่ดับบนที่ผมส่งให้ไปเมื่อกี้เนี่ยนะ ดับบนดับล่าง
อ๋อ
รับรองอันนี้ไม่พลาดไม่พลาด
อ๋อเห็นเยอะเลยค่ะพี่เมื่อกี้ก็มีแต่ตัวที่แอดจะซื้อเลยค่ะ
นั่นแหละครับ
<laughs> คือ
เลขพวกนี้ไม่ต้องซื้อก็ได้ไม่ต้องซื้อก็ได้ผมว่าไม่มี
อ๋อค่ะ
เลขดับชุดที่แล้วผมก็มันก็ ไม่หลุดก็เข้าหมดทุกตัว ที่ผม
อ๋อ
ทำมานะ วันนี้เลยส่งให้งวดนี้เลยส่งมาให้ดู
ค่ะ
แล้วเลข น่าจะเล่นมีหลักร้อยกับหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยมันก็เป๊ะนะครับไม่นั่นไม่หลุดนะ
อ๋อค่ะพี่
หรือ หลักร้อยก็มีอยู่3ตัว1 3 8เนี่ยพวกนี้ แต่ผมมั่นใจ8นะเลขหลักร้อยน่าจะมา8
ค่ะ หลัก อ๋อหลักร้อยอยู่ในหลักแปดใช่ไหมคะ
ตัวผมนะตัวผมมั่นใจนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ หลักสิบก็มี6มี1มี6นะครับหลักสิบมี6ก็มี3เนี่ย แล้วก็มี 0ตัวหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
น่าจะได้นะครับ สำหรับหลักหน่วยนี่ก็
แอดยังไม่ได้จดเลยค่ะพี่
หลักหน่วยน่าจะ เป็น แค่บอกเป็นแนวทางเฉยๆจะเป็น
<laughs> อ๋อจ้า
แนวทางเฉยๆให้ FC ได้ยินด้วย
ค่ะ
แล้วก็หลัก หน่วยนี่ก็มี ที่ผมมั่นใจนะ ก็มีหนึ่งตัวเดียวนะ
ค่ะ อ๋อหนึ่งตัวเดียว ที่น่า ที่มาใช่ไหมคะหรือว่าดับ
ที่มาครับที่มานะที่จะมานะที่ผมพูดนะที่
อ๋อเลขที่จะมาเนาะ
เลขที่น่าจะมานะ
อ๋อค่ะ
มีเลข1กับ1ก็ลองไว้3อ่ะ
อ๋อหนึ่งกับสามคิดว่าน่าจะมาเนาะ
ครับ1กับ3แต่3ไม่น่า 50% เองนะ50 3เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เลขอื่นไม่น่าจะมาพร้อมนะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะพี่
นี่ ที่ผมส่งให้ไปเป็น ทั้งบนทั้งล่าง เนาะ
ค่ะเพราะว่าแอดยังไม่ได้จดเลยค่ะที่พี่ส่งมาให้ค่ะพี่
เอาแยกหน่อยละกันเราแยกหน่อยแล้วกันเลขมาเยอะตัวเลขมาเยอะ
ขอเน้นๆนะคะพี่งวดนี้
เลข
<laughs> ค่ะ
บนเลขบน
วิ่งบนค่ะมีตัวไหนคะ
สามเลขเด่นนะสาม
สามค่ะ
หก
หกค่ะ ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งอ๋อค่ะ
แปด แล้วแปด
หนึ่งเสร็จอะไรคะพี่ อ๋อหนึ่งแล้วก็แปดใช่ไหมคะ
แปดครับ
เพราะว่าเสียงมันขัดขัดค่ะ ค่ะเน้นตัวไหนคะพี่
เน้นหนึ่งกับ เอาแปดกับหกดีกว่าเอาแปดกับหกดีกว่าแปด
เน้น แปดแปดกับหกเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ๋อค่ะ เน้นอันนี้คือเน้น ค่ะจับคู่ค่ะพี่
6 1
61ค่ะ
8 1ไอ้ย81ไม่ต้อง81ไม่ต้อง81ไม่ต้องละ
ค่ะ
81มันดับครับ หนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่ง
61แล้วก็อะไรนะคะพี่
หนึ่งหนึ่ง
11
0 1
01ค่ะ
ก็3 1
31ค่ะ
นี่ครับ การไว้หน่อยกันไว้หน่อย
ค่ะตัวกันเนาะพี่
กัน ดู
คะ โอ้ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะพี่มันเสียงมันขาดขาดค่ะแต่ว่าทางนี้ฟังมันขาดขัดอยู่ค่ะเพราะว่าฟังไม่ชัดค่ะ
อยู่นะ
ค่ะ
63กัน63กับ83
กัน63 63กับ83ค่ะ
ครับ
สองหางใช่ไหมคะพี่
สองหางสองหาง
อ๋อค่ะ
เลขล่างครับเลขล่าง
เลขล่างอ๋อสามตัวไม่มีบอกพี่
เอาสามตัวมีสามตัวมี
ค่ะสามตัวก่อนก็ได้ค่ะ
ก็เอาแปดแปดใส่ก็มี831
831ค่ะ
861
861ค่ะ
แล้วก็801
801ค่ะ
แล้วก็811ครับ
811ค่ะ
กัน 361
อ๋อ ตัวกันเนาะ กัน
ครับ
361ค่ะ
ครับแค่นั้นแหละครับ
อ๋อค่ะพี่ เน้นตัวไหนคะพี่ เน้นสุดๆนะพี่เอา861เนาะ
861 ครับ861
ตัวเดียวใช่ไหมคะที่เน้นคะพี่
กับ831ครับ
831อ๋อค่ะ ค่ะถึง
แล้วก็ล่าง
ค่ะ
มี2หาง3หางล่างมี3หาง
ค่ะวิ่งตัวไหนคะล่างคะพี่
วิ่ง2ครับ2ตัวเดียว
อ๋อวิ่งสองตัวเดียวเนาะ ค่ะพี่
1 1 2
จับคู่ค่ะ 12
1 2
12 10ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่12ก็161เอ้ย62
1262อ๋อ
ครับ
62ค่ะ
2หางครับ
อ๋อมีสองหางใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะพี่แล้วเน้นตัวไหนคะพี่สองหางนี้
แล้วกลับไว้ มัน ผมเน้นเหรอผมก็พอๆกันสองหางนี่พอๆกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วสองตัวบนเน้นตัวไหนคะพี่เน้นสี่หางเลยบอกพี่
มัน พอๆกันเลย สองตัวบนเนี่ยเน้น61
เน้น61ค่ะ
กับ3กับ31
กับ31ค่ะพี่
ครับ
อ๋อ
สองหางครับ
ค่ะ เดี๋ยวแอดจะทวนตัวเลขอีกรอบก่อนนะคะพี่
ครับ
ค่ะวิ่งบน มี3มี6มี1มี8นะคะตัวที่เน้นที่สุดของเลขวิ่งคือ6กับ8นะคะพี่
ครับ
ค่ะ
ครับ
สองตัวเน้นคือ61 16 11 01 10 31 13แต่ว่าตัวที่เน้นที่สุดคือ61 16กับ3113นะคะ ตัวกันจะมี6336ค่ะแล้วก็8338นะคะ แล้วก็
ครับ
3ตัวมี831 861 801 811แล้วก็ตัวกันคือ361นะคะพี่ แล้วก็3ตัวที่เน้นที่สุดคือ831กับ861นะคะ2ตัวล่างคือวิ่งล่าง2ตัวเดียวนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็จับคู่มี1221กับ6226นะคะพี่
ครับผม
ค่ะถูกต้องนะคะพี่อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
ค่ะงวดนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะพี่
ประมาณนั้น ก็มั่นใจเหมือนเดิมแหละครับ การสูตรทำมามันอย่างนี้มันก็ต้องมั่นใจนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แต่มันจะออกว่าก็ นั่นเป็นอีก อยู่ที่ดวงของเราด้วย
ค่ะพี่
ซื้อถูก ครับ
ก็ให้
ผมก็
FC ลองพิจารณาดูเนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนเนาะพี่เนาะ
ทำ ให้ FC ดูแล้วกันนะครับว่าพิจารณาดูว่าเลขตัวไหนน่าเล่นตัวเลขตัวไหนน่าจะเข้าอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อค่ะ
ก็ดูแลสูตรตอนแรกสูตร ดูอะไรอาจารย์นั่น เทียบกันเอาครับ
อ๋อเปรียบเทียบเอาเนาะพี่เนาะตัวไหนน่าลงทุนเนาะ
ก็ประ น่าเล่นน่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะพี่
ครับ
แล้วมี FC โทรหาบ้างไหมคะพี่
ก็มีนะก็มีจากช่องละอองอะโทรมา เบอร์โทรเบอร์
อ๋อ
มี ผมลืมลงเบอร์โทร ลงให้หน่อยครับลงให้หน่อย
ค่ะ 0918902151ใช่ไหมคะพี่
ใช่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 ครับใช่ครับลงให้ด้วย
ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่อยากจะโทรหาคุณพี่เจ้าของสูตรเนาะก็สามารถโทรที่เบอร์นี้เนาะพี่เนาะ เผื่อว่า
ครับ
FC จะมีน้ำใจแบ่งปันก็สามารถโทรหาพี่อนุวัฒน์โดยตรงก็ได้เลยค่ะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะเผื่อว่า FC จะโชคดีแล้วก็อยากจะมีค่าสมุดปากกาประมาณนี้ค่ะพี่ ก็แล้วแต่ FC จะคิดถึงเนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
แล้วก็มีก็โทรมาอยู่เรื่อยแหละก็โทรจากช่องละอองอะไรเขาบอกเขารู้จักช่องละอองจากช่องละออง channel เขาก็โทรมา
อ๋อค่ะ งวดนี้
ตอนนี้ก็ ถูกแต่โต๊ดถูก
ค่ะ
วิ่งวิ่งไม่ถูกแต่วิ่ง ก็ที่แล้วนะ
อ๋อค่ะเข้าเลขวิ่งค่ะ8อยู่หลักร้อยใช่ไหมคะ
ถูกวิ่ง ใช่ใช่ใช่ผมเน้น8อย่างเดียวเลย8มา
อ๋อ
100% เลย หลักร้อย ถ้าที่สูตรมาอย่างนี้นะ
8 อยู่หลักร้อย
สูตร
หลักร้อย ค่ะพี่อนุวัฒน์อวยพรให้ FC หน่อยค่ะพี่
ครับก็ สวัสดีครับ FC ก็ขอให้ FC นะครับ FC ทุกท่านนะครับก็พิจารณาดูนะครับว่าเลขตัวไหนที่ตัวเองชอบตัวไหนไม่ชอบไม่ต้องเล่นตัวไหนชอบก็จัดไปเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับ รวยๆเฮงๆถูกหวย รวยไปด้วยกันนะครับผม
ค่ะสาธุค่ะพี่แอดก็ขอขอบคุณคุณพี่อนุวัฒน์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง
ครับ
channel นะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่ ค่ะ
ครับ